คนท้องเนี่ยจำเป็นต้องแพ้ทุกคนไหม บางคนก็เชื่อว่าท้องลูกสาวจะแพ้เยอะ ท้องลูกชายจะแพ้เยอะ ซึ่งพลอยแพ้หนักมากพลอยถึงขั้น admit นะทุกคนพลอยถึงขั้น admit นะทุกคน
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง Hi สวัสดีค่ะพลอยเองกับรายการคุณแม่มีเรื่องเล่า อี พี นี้นะคะต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยก็แล้วกันนะคะ เป็นเรื่องของอาการแพ้ เออ หลายๆคนมีข้อสงสัยเรื่องของแพ้เนี่ยเยอะมาก ส่วนคลิปนี้ค่ะจะเป็นการบอกว่าคนท้องเนี่ยจำเป็นต้องแพ้ทุกคนไหม อาการเหมือนกันหรือเปล่าพลอยบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ค่ะ เพราะอะไรคะ บางคนก็เชื่อว่าเฮ้ยท้องลูกสาวจะแพ้เยอะ ท้องลูกชายจะแพ้เยอะ บอกเลยว่าจริงๆไม่เกี่ยวกับเพศลูกนะคะ เกี่ยวกับตัวแม่แล้วก็ฮอร์โมนในร่างกายของแม่ล้วนๆเลย ซึ่งฮอร์โมนที่ชื่อว่า เอช ซี จี เนี่ยแหละค่ะ จะเป็นตัวฮอร์โมนที่บ่งบอกว่าเราจะแพ้มากแพ้น้อย ถ้าฮอร์โมนพุ่งสูงก็มีโอกาสแพ้สูงเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ได้ปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าอาการแพ้แล้วแต่บุคคล บางคนโชคดีไม่แพ้เลย คุณแม่ก็จะแบบ happy มีความสุขกินได้อย่างอุดมสมบูรณ์แบบไม่เครียดนึกออกไหม แต่สำหรับบางคนที่แพ้มากๆ ก็จะมีอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ อาเจียน ไม่อยากทานอาหาร และก็ผลตามมาก็คือน้ำหนักลง ซึ่งพออยู่ในหมวดนี้ค่ะ ซึ่งพลอยแพ้หนักมาก พลอยถึงขั้น admit นะทุกคน ก็แพ้หนักในระดับหนึ่ง แต่แพ้หนักของพลอยคือพลอยไม่ได้อาเจียนทุกวัน แต่คือทานอาหารไม่ได้เลย นั่นคืออาการแพ้ของพลอยนะคะ แต่สำหรับพลอยบางคนก็มองว่าเป็นข้อที่ดีนะ พอถ้าใครแพ้ท้อง พอน้ำหนักลงไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้คุณแม่ไม่อ้วนนะคะ เวลาที่ผ่านช่วงไม่แพ้แล้วเราจะกินได้อร่อยมากขึ้นแบบ เฮ้ยเหมือนปลิดทิ้งเลยอะ เพราะว่าพอพลอยหลังสี่เดือนปุ๊บอะ ของนู่นนี่นั่นคือเห็นแล้วแบบกินอร่อยอยากกินไปทุกอย่างนะคะ ตอนนี้พลอยเจ็ดเดือนแล้วนะ ขึ้นมาประมาณ เจ็ดถึงแปด โลนะคะ ก็ถือว่าขึ้นเยอะพอสมควร คุณหมอบอกว่าถ้าจะนับว่าเราน้ำหนักขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ให้นับจากวันที่เราแพ้ท้องและลงไปที่สุดๆนะคะ ว่าเราแพ้ไปถึงขนาดไหน ส่วนตัวพลอยเนี่ยลงสุดๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าจุดหก ทุกคน โอ้ my god ขึ้นต้นด้วยเลขสามแม่ก็เครียดมากนะคะ แต่พอผ่านพ้นช่วงอาการแพ้ไปปุ๊บเนี่ยน้ำหนักก็เริ่มเพิ่มขึ้นทีละสองโลสามโลสองโลในทุกๆเดือนนะคะก็ถือว่าเป็นเกณฑ์การขึ้นที่เหมาะสมและโอเคมากๆนะคะคุณหมอบอกว่าหนึ่งเดือนเนี่ยคุณแม่ไม่ควรจะน้ำหนักเพิ่มเกินกว่าสองกิโลเพราะมันจะทำให้ลงแม่มากกว่าลงลูกนึกออกไหมทุกคนทำให้แบบเฮ้ยที่คนบอกว่าคนท้องเสร็จแล้วไหนจะคลอดลูกแล้วก็จะต้องมาอ้วนอีกมาลดน้ำหนักอีกนะคะพลอยก็คิดว่าพลอยจะอยู่ในหมวดที่คลอดแล้วไม่น่าจะมีแบบน้ำหนักเยอะเพราะว่าน้ำหนักพลอยไปลงที่ลูกหมดอันนี้ก็เป็นข้อที่ดีอีกข้อหนึ่งสำหรับคนแพ้เหมือนกันนะคะอ่ะสรุปเลยนะคะคนแพ้หรือไม่แพ้ไม่เกี่ยวกันว่าจะต้องท้องแล้วจะต้องแพ้ทุกคนไม่เกี่ยวนะคะแล้วแต่บุคคลเลยถ้าใครโชคดีก็ไม่แพ้ไปอะไรแบบนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้มาตอบคำถามนี้เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าจะมาตอบคำถามใหม่อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะในเพจพลอยเอดาหรือพลอยเองฝากด้วยค่ะ คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> บาย